โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมาดามตัวกลม หรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Diablo Immortal นั่นเอง สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือรีวิวสกิลอาชีพ BABARIAN Level ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณจิ๊กนะครับ ที่ได้นำตัวละคร BABARIAN นะครับ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูความสามารถแล้วก็สกิลของ BABARIAN นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไปสำหรับคนที่สนใจเติมเกม Diablo Immortal Server C เปิดให้โซนไทยเล่นในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ที่สำคัญพี่จอนชาวไร่ได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้พี่จอนยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย เช่น เอ เอช ยู Genshin Impact Ni no Kuni Cross World ส่วน Diablo Immortal เติมได้ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโซนไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจพี่จอนชาวไร่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเติมเกมราคาถูกนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าต่างสกิลของ BABARIAN เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยคุณผู้ชม ผมจะไล่ตั้งแต่การโจมตีธรรมดาด้านบนนะครับ ไล่ลงมาถึงสกิลด้านล่างเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็อธิบายอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าบางสกิลเนี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์หรือรูปแบบนะครับจากไอเทมสีส้มด้วยนะ ในส่วนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่มีภาพประกอบให้นะครับ เพราะว่าเวลาในการทำคลิปเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เริ่มต้นด้วยการโจมตีธรรมดาท่าแรกนะครับ Frenzy ท่านี้ครับจะเป็นการโจมตีด้วยขวานสองจังหวะนะครับ สร้างความเสียหาย แปดร้อยสามสิบสี่ damage การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที ซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ สำหรับ ultimate ท่านี้ครับจะเป็นการเสริมพลังขวาน สิบสอง วินาที สามารถโจมตีขณะเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ สามารถเคลื่อนที่ผ่านทะลุศัตรูได้เลยนะครับ โดยไม่ติดอะไรเลยนะ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม damage เมื่อพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี และได้รับโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ การโจมตีต่อไปนะครับ อ่า Razor โจมตีด้วยขวาน สาม จังหวะนะครับ สร้าง damage แปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด damage ในแต่ละครั้ง ทุกการโจมตีเนี่ยครั้งที่สามนะครับ จะฮิวตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้นั่นเองนะครับ สำหรับ ultimate ท่านี้นะครับ จะเป็นการเสริมพลังและเปลี่ยนเป็นขวานสองมือนะครับ สิบสอง วินาที เพิ่มความเสียหายเป็น เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง damage แล้วก็เพิ่มการฮิวเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของความเสียหายที่ทำได้ และได้รับโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป็นเวลา สาม วินาทีนั่นเอง ต่อไปมาดูที่สกิลทั่วไปนะครับ แล้วก็สกิลแรกนะ Chained Spear สกิลนี้นะครับจะเป็นการดึงศัตรูด้วยโซ่ สาม เส้นนะครับ สร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยสิบแปด damage แล้วดึงศัตรูเข้าหาตัว สร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า damage cooldown สิบ วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Curve โจมตีด้วยขวานแบบทรงพลังมากขึ้นนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม damage แก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า และทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดไหลนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด damage ภายในเวลา สาม วินาที ใช้ได้สูงสุด สาม ชาร์จนะครับ cooldown สกิล เก้า วินาที สกิลต่อไปนะครับ Demolish คำรามและยั่วยุ monster ที่อยู่ใกล้ให้โจมตีเรา สร้างความเสียหาย หกร้อยห้าสิบ damage และลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที cooldown สกิล สิบสอง วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Fierce Change พุ่งไปข้างหน้ากระแทกศัตรูทั้งหมดในทิศทางที่เราเลือกนะ สร้างความเสียหาย เก้าร้อยแปดสิบห้า damage สูงสุดใช้ได้ สาม ชาร์จนะครับ ในส่วนของบรรทัดล่างสุดเนี่ยผมแปลไม่ค่อยออกนะครับ แต่ตามที่ผมเข้าใจนะคือเราใช้ท่านี้เราจะได้รับ damage กลับมาด้วยนะครับ คล้ายๆเหมือนแบบสะท้อนใส่ตัวเองเนาะ cooldown สกิลอยู่ที่ เก้า วินาที ตรงเนี้ยไม่แน่ใจนะ ใครที่อธิบายได้ถูกต้องเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปได้นะครับ สกิลต่อไปนะครับ Grab สกิลนี้ครับเป็นสกิลที่ผมชอบมากเลย คือเป็นการจับศัตรูนะครับ แล้วก็สามารถโยนศัตรูได้นะภายในเวลา สี่ วินาทีนะ เพื่อสร้าง damage นะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า damage ในทิศทางที่เราโยนศัตรูใส่นะครับ cooldown สกิลอยู่ที่ เก้า วินาที สกิลต่อไปนะครับ Ground Stomp สกิลนี้ครับจะเป็นการเหยียบพื้นใส่ศัตรูนะครับ และได้รับสถานะ stun หนึ่งจุดห้า วินาที และสร้างความเสียหาย เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม damage สกิลนี้ครับยิ่งชาร์จนานจะยิ่งเพิ่มระยะด้วยนะครับ แล้วก็ stun นานสุดเนี่ย สาม วินาที cooldown สกิลอยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Hammer of the Ancient สกิลนี้ครับจะเป็นการเรียกค้อนขนาดใหญ่ ทุบศัตรูที่อยู่ด้านหน้า สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม damage และสร้าง damage สั่นสะเทือนเพิ่มเติม สองร้อยยี่สิบ damage ในเวลา สอง วินาที สกิลนี้นะครับแบบ original เนี่ยจะเป็นแค่ค้อนทุบหนึ่งฮิตนะครับ แต่จากคุณผู้ชมที่เห็นในคลิปเนี่ยจะเป็น summoner ออกมาช่วยต่อสู้เนาะ ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าไอเทมสีส้มนะครับ ถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสกิลนั่นเอง ส่วน cooldown สกิลนี้นะครับอยู่ที่ สิบสอง วินาที สกิลต่อไปนะครับ Leap กระโดดไปในทิศทางที่เราเลือกนะครับ สร้างความเสียหาย เก้าร้อยแปด damage แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ทั้งหมด ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วินาที หากศัตรูเลือดเต็มหลอดนะครับ เมื่อโดนท่านี้เนี่ยจะลด cooldown สกิล Leap ลง หนึ่ง วินาทีด้วย cooldown สกิลอยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Sprint เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของคุณนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่จุดหกห้า วินาที สามารถวิ่งทะลุเป้าหมายได้เลยนะครับ และป้องกันสถานะในขณะใช้สกิลนี้นะ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับว่าการสถานะทั้งหมดหรือเปล่า อย่างเช่นจับขาเงี้ยน่าจะกันได้ หรือว่าพวก stun อะไรเงี้ยครับ ส่วน cooldown สกิลเนี่ยอยู่ที่ สิบ วินาที สกิลต่อไปนะครับ Undying Rage สกิลนี้จะเป็นการ buff โกรธเป็นเวลา สี่จุดเจ็ดห้า วินาที ป้องกันไม่ให้เราตายนะครับ การโจมตีทั้งหมดเนี่ยรักษาตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ เพิ่มเติมนะครับ ท่านี้จะเป็นท่ากันตายนะ เช่นเราเลือด หนึ่งร้อย โดนศัตรูตบ สองร้อย อย่างเงี้ย เราจะรอดมาได้หากมีท่านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์นะ ถ้าเกิดใครชัวร์ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนะครับ cooldown สกิลนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบ วินาที อ่ะ สกิลต่อไปนะครับ Whirlwind สกิลนี้นะครับจะเป็นการหมุนตัวโจมตีนะครับศัตรูอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหาย สามร้อยหก damage สกิลนี้เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันช้าง่ายๆเลย หากเกจหมดนะครับ จะทำการชาร์จเองอัตโนมัติ cooldown สกิลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ Wrath of the Berserker สกิลนี้จะเป็นการแปลงร่างนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกจุดสาม วินาที cooldown สกิลอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ ครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวสกิลอาชีพ Barbarian Level ห้าสิบ บวกนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตัวละครของคุณจิ๊กด้วยที่ได้เอามาให้ผมนะครับ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะ ในส่วนไหนที่ผมผิดพลาดไปนะครับ เช่นการอธิบายสกิลนะครับ หรือว่าชื่อสกิลเนี้ยถ้าเกิดผมอ่านผิดอะไรเงี้ย คุณผู้ชมก็มาแก้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.